คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งเวลานาฬิกา Casio Digital AE หนึ่งพันห้าร้อย แบบง่ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำตามนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับจะเป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับ สีเทาดำเทานะสวยมากเลยนะตัวนี้ ใส่ลุยได้เลยนะครับ ตัวนี้ กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ หน้าจอแบบนี้เลยใหญ่ๆชัดๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น พี เอ็ม อยู่นะครับ หน้าจอเป็น พี เอ็ม แบบนี้ เราสามารถดูแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้นะครับ โดยการกดปุ่มขวาล่างนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แบบนี้นะครับ อยู่ในหน้าจออื่นก่อน ถ้าเราจะเข้าไปหน้าจอหลักกดตัวโหมดค้างไว้นะครับ ซ้ายล่างครับผมค้างไว้ นาฬิกาก็จะเข้ามาที่โหมดดูเวลาปัจจุบันนะครับตอนนี้ชั่วโมง นาที วินาทีข้างล่างนะครับ ด้านซ้ายก็คือวัน แล้วก็เดือน แล้วก็วันที่ครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งเวลากันได้เลยนะครับ ตัวนี้มีไฟด้วยนะ ขวา ขวาบนคือไฟนะครับ ไฟแบบนี้ ไฟสีส้มๆนะครับแบบนี้ ตั้งเวลาก็กดตัว adjust นะครับ ซ้ายบนค้างไว้นะครับผม อ่า แบบนี้ มีเสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีวินาทีกระพริบนะครับ เราใช้ปุ่มด้านขวาล่างครับ เพื่อปรับ ปรับกระพริบตรงไหนเราก็ตั้งตรงนั้นครับ แบบนี้ อ่า เป็นศูนย์ เสร็จแล้วกดโหมดหนึ่งครั้ง เขาก็จะมากระพริบที่ชั่วโมงครับผม ใช้ตัวด้านนี้ปรับนะครับ แบบนี้ เจ็ดโมงเช้า แล้วก็โหมดอีกทีนึง อันนี้คือนาทีครับ ใช้ตรงนี้ปรับ กดค้างได้นะครับ แล้วก็ซ้ายล่างหนึ่งครั้ง อันนี้ปีพศครับผม ปรับได้เลย แบบนี้ครับ แล้วก็ตัวโหมดหนึ่งครั้ง อันนี้คือเดือนครับ แล้วก็กดโหมดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือวันที่ครับผม ปรับได้เลยนะครับ แล้วก็กดตัวซ้ายล่างอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมาเริ่มใหม่ที่วินาทีนะครับ อันนี้คือเราตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขากระพริบอยู่ เราก็กดตัวซ้ายบนหนึ่งครั้งครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็คือนาฬิกาก็จะตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ